ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของเรา ถ้าพูดถึงอาหารไทยที่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนทุกภาค ขนมจีนคือหนึ่งในเมนูที่แทบทุกคนต้องเคยลิ้มลอง ไม่ว่าจะในงานบุญประจำหมู่บ้าน ร้านอาหารริมทาง หรือแม้กระทั่งในภัตตาคารหรู เส้นสีขาวนวลเนื้อนุ่ม ที่คลุกเคล้ากับน้ำแกงรสเข้มข้น เป็นภาพจำที่อบอุ่นของครอบครัวไทยมาหลายชั่วอายุคน ขนมจีนไม่ใช่แค่อาหารที่ให้ความอิ่มอร่อย แต่ยังแฝงไว้ด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ภูมิปัญญา และความเชื่อของผู้คนที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน และนี่คือเรื่องราวของเส้นเล็กๆ ที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันไว้อย่างแนบแน่น ขนมจีนมีประวัติที่ยาวนานจนหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า จริงๆ แล้วขนมจีนไม่ได้มีต้นกำเนิดจากประเทศจีนอย่างที่ชื่อ อาจบอกเป็นในแท้จริงแล้วคำว่าจีนในที่นี้มาจากคำว่าชน หรือยีนในภาษามอญซึ่งหมายถึงการนวดหรือการหมักเป็นคำที่บ่งบอกถึงกระบวนการทำเส้นขนมจีนแบบดั้งเดิม ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมจีนโดยตรงเลย ขนมจีนถือเป็นอาหารเก่าแก่ที่พบได้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา และแถบมอญ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ชี้ว่าคนไทยรู้จักทำและกินขนมจีนมาตั้งแต่สมัยอยุธยา มีการบันทึกชื่อขนมจีนอยู่ในกาพย์เหชมเครื่องคาวหวานของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรแสดงให้เห็นว่าเป็นอาหารที่นิยมในราชสำนักมาเนิ่นนาน และยังคงแพร่หลายสู่ชนชั้นชาวบ้านอย่างกว้างขวาง การทำเส้นขนมจีนแบบดั้งเดิมนั้นซับซ้อนและใช้เวลา ไม่ใช่เพียงการโม่แป้งแล้วรีดออกมาแบบก๋วยเตี๋ยวทั่วไป แต่ต้องเริ่มจากการคัดเลือกข้าวเจ้าคุณภาพดีนำไปแช่น้ำและหมักไว้ สองถึงสาม วัน เพื่อให้เกิดความเปรี้ยวเล็กน้อยตามธรรมชาติ ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของเส้นขนมจีนที่มีรสเปรี้ยวจางๆ และกลิ่นหอมเฉพาะตัว หลังจากนั้นนำข้าวที่หมักแล้วไปโม่ให้ละเอียดกลายเป็นแป้งขาวเนียน ก่อนจะนวดแป้งเพื่อให้ได้ความยืดหยุ่นที่พอดี ขั้นตอนนี้ถือเป็นศิลปะ เพราะต้องอาศัยความชำนาญของผู้ทำในการกะปริมาณน้ำและแรงนวดให้เหมาะสม เมื่อได้แป้งที่พร้อมแล้ว จะนำไปใส่กระบอกไม้ไผ่ หรือภาชนะที่มีรูเล็กๆ แล้วบีบเส้นลงไปในน้ำเดือดจัดๆ เส้นแป้งที่ไหลออกมาเมื่อสัมผัสน้ำร้อนจะจับตัวเป็นเส้นทันที เมื่อต้มจนสุกแล้วจะตักขึ้นไปล้างในน้ำเย็น เพื่อให้เส้นไม่ติดกัน และคงความเหนียวนุ่มอย่างที่คนไทยชื่นชอบ การทำเส้นแบบนี้ต้องใช้ทั้งเวลาและแรงกาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือเส้นขนมจีนแท้ที่มีสัมผัสไม่เหมือนเส้นชนิดใดในโลก ความอร่อยของขนมจีนไม่ได้อยู่ที่เส้นเพียงอย่างเดียว แต่น้ำแกงหรือน้ำยาที่กินคู่กันคือหัวใจสำคัญ และในแต่ละภาคของประเทศไทยก็มีรูปแบบน้ำแกงที่สะท้อนเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นอย่างชัดเจนภาคกลางนิยมกินขนมจีนน้ำยากะทิที่มีความเข้มข้นหอมกะทิผสานกับเนื้อแกงสมุนไพรอย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีขนมจีนน้ำพริกที่ให้รสหวานมันและขนมจีนแกงเขียวหวานที่มักเสิร์ฟในงานบุญหรือเลี้ยงแขกบ้านแขกเมืองภาคเหนือโดดเด่นด้วยขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำซุปสีแดงเข้มจากการเคี่ยวน้ำกระดูกและมะเขือเทศสุกเติมกลิ่นหอมของน้ำดอกงิ้วแห้งมีรสเผ็ดแต่กลมกล่อมเป็นอาหารพื้นบ้านที่สะท้อนรสนิยมของชาวล้านนาได้อย่างงดงามภาคอีสานมักนิยมขนมจีนน้ำยาแบบเผ็ดจัดและในบางพื้นที่นิยมกินขนมจีนคู่กับส้มตำแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นความลงตัวแบบอีสานแท้ส่วนภาคใต้ก็มีเอกลักษณ์ชัดเจนอย่างน้ำยาปักใต้ที่เผ็ดร้อนถึงใจใส่ขมิ้นและสมุนไพรท้องถิ่นเสิร์ฟพร้อมผักเหนาะหลายชนิดเป็นความเผ็ดแบบเข้มข้นที่ครองใจคนภาคใต้และคนไทยทั่วประเทศความหลากหลายของน้ำแกงเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าขนมจีนเป็นอาหารที่ยืดหยุ่นและปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างกลมกลืนไม่ว่าคุณจะไปภาคไหนขนมจีนก็จะมีหน้าตาและรสชาติที่แตกต่างแต่ยังคงจิตวิญญาณของอาหารชนิดเดียวกันเอาไว้ได้อย่างน่าทึ่งนอกจากความอร่อยแล้วขนมจีนยังมีความสำคัญในแง่วัฒนธรรมและความเชื่อของคนไทยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในงานบุญประเพณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งหรืองานบุญตามวัดสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือโต๊ะขนมจีนหม้อใหญ่พร้อมน้ำยาและผักเคียงมากมายเหตุผลหนึ่งคือขนมจีนสามารถทำและเสิร์ฟในปริมาณมากได้อย่างง่ายประหยัดและเหมาะกับการเลี้ยงคนจำนวนมากทั้งพระสงฆ์ญาติพี่น้องและชาวบ้านในชุมชนอีกทั้งยังมีความเชื่อเชิงสัญลักษณ์ว่าเส้นขนมจีนที่ยาวต่อเนื่องสื่อถึงความยั่งยืนความเป็นสิริมงคลและความผาสุกในชีวิตจึงมักถูกเลือกเป็นอาหารหลักในงานบุญที่ต้องการความเป็นมงคลเคียงที่กินคู่กับขนมจีนก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันเพราะช่วยเสริมรสชาติและสมดุลของอาหารได้อย่างดีผักเคียงมีทั้งผักสดเช่นถั่วฝักยาวกระหล่ำปีถั่วงอกผักต้มอย่างฟักทองและถั่วพูสมุนไพรอย่างใบแมงลักโหระพาและสะระแหน่ในภาคใต้ยังมีผักเหนาะเฉพาะถิ่นเช่นลูกเนียงมะเขือเปราะและสตอผักเหล่านี้ไม่ได้มีหน้าที่เพียงตัดเลี่ยนจากน้ำแกงกะทิหรือเพิ่มรสสัมผัสเท่านั้นแต่ยังเป็นแหล่งวิตามินและใยอาหารที่สำคัญต่อสุขภาพเป็นภูมิปัญญาการกินที่สอดคล้องกับธรรมชาติของคนไทยมาแต่โบราณ ความหมายเชิงวัฒนธรรมของขนมจีนยังลึกซึ้งไปกว่านั้น เพราะขนมจีนเป็นอาหารที่สะท้อนวิถีชีวิตแบบรวมหมู่ของคนไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการทำหม้อใหญ่เพื่อเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน การนั่งล้อมวงกินขนมจีนร่วมกัน หรือการแบ่งปันอาหารให้เพื่อนบ้าน ล้วนสะท้อนถึงความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อ และการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นชุมชน นอกจากนี้ ขนมจีนยังแสดงถึงความสามารถในการปรับตัวของวัฒนธรรมไทย เพราะแม้จะมีต้นกำเนิดจากมอญ แต่คนไทยได้นำมาพัฒนา ดัดแปลง และผสมผสานกับวัตถุดิบท้องถิ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ขนมจีนจึงเป็นทั้งร่องรอยทางวัฒนธรรม และหลักฐานของการแลกเปลี่ยนทางอาหารที่เกิดขึ้นในดินแดนสุวรรณภูมิมาแต่โบราณ ในยุคปัจจุบัน ขนมจีนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในครัวเรือน หรือในงานบุญอีกต่อไป แต่ได้ก้าวเข้าสู่โลกของการค้าสมัยใหม่ และการสร้างสรรค์ทางอาหารมากมาย เราจะเห็นขนมจีนเสิร์ฟในร้านอาหารหรูในรูปแบบฟิวชั่น เช่น ขนมจีนแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ขนมจีนซอสต้มยำ หรือแม้แต่การนำเส้นขนมจีนมาทำเป็นสลัดเพื่อสุขภาพ ขณะเดียวกัน ก็มีการผลิตเส้นขนมจีนกึ่งสำเร็จรูป เพื่อให้คนเมืองสามารถรับประทานได้ง่าย เพียงต้มน้ำร้อน เส้นขนมจีนยังถูกยกระดับเข้าสู่ร้านอาหารไทยระดับโลก หลายร้านในต่างประเทศ ที่ได้รับดาวมิชลินนำเส้นขนมจีนไปจับคู่กับน้ำแกงไทยแท้ เพื่อให้ชาวต่างชาติได้สัมผัสถึงรสชาติแบบดั้งเดิม ความประณีตของเส้น และความซับซ้อนของน้ำแกงทำให้ขนมจีนกลายเป็นอาหารที่ต่างชาติให้ความสนใจ และยกย่องว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทย ไม่แพ้ต้มยำกุ้ง หรือผัดไทย ในอีกมุมหนึ่ง ขนมจีนยังคงเป็นอาหารประจำวันของคนไทยทั่วประเทศ ตลาดเช้าในชนบทมักมีพ่อค้าแม่ค้าขายขนมจีนพร้อมน้ำยาให้คนในหมู่บ้านได้ซื้อกลับไปกินที่บ้าน ขณะที่ในเมืองใหญ่ก็มีร้านขนมจีนที่ปรับตัวเข้ากับชีวิตคนยุคใหม่ ทั้งแบบบุฟเฟ่น้ำยา แบบชุดพร้อมกิน หรือแม้กระทั่งการสั่งผ่าน เดลิเวอรี่ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าขนมจีนสามารถอยู่ร่วมกับโลกยุคใหม่ได้อย่างกลมกลืน โดยไม่สูญเสียตัวตน บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ขนมจีนไม่ได้เพียงเพียงแค่อาหารจานหนึ่งในชีวิตประจำวัน แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้คน การเปลี่ยนแปลงของสังคม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดมาหลายร้อยปี ตั้งแต่การทำเส้นอย่างพิถีพิถัน น้ำแกงที่สะท้อนรสชาติของแต่ละภาค ผักเคียงที่สอดคล้องกับธรรมชาติ จนถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ในงานบุญ ขนมจีน คือเส้นเล็กๆที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน เชื่อมโยงครอบครัวกับชุมชน และเชื่อมโยงความหลากหลายของวัฒนธรรมไทย เข้าด้วยกันอย่างงดงาม ครั้งหน้าที่คุณได้ตักขนมจีนใส่จาน ราดน้ำยา โรยผักเคียงแล้วลิ้มรส อย่าลืมว่าคุณไม่ได้กำลังเพียงกินอาหารจานหนึ่ง แต่กำลังสัมผัสเรื่องราวที่สืบทอดมานับร้อยปี เรื่องราวที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกคำของเส้นเล็กๆเส้นนี้ ขอบคุณที่รับชม